ท่ามกลางอากาศร้อนระอุในเดือนเมษาแบบนี้ เลยชวนดูอยากจะชวนทุกคนมาเติมดีกรีความเดือดกันอีกสักนิด ด้วยซีรีส์เกาหลีแนว Fantasy Horror ที่ดัดแปลงมาจากมังงะยอดฮิต ของอาจารย์ฮิโตชิ อิวาอากิ ที่จะพาทุกคนไปลุ้นระทึกกับโลกที่เหล่าปรสิตวิวัฒนาการตัวเองมาสิงสู่มนุษย์ กับซีรีส์เรื่อง Parasyte The Grey เรื่องราวความโกลาหลเริ่มต้นขึ้น เมื่ออยู่ๆก็มีปรสิตลึกลับตกลงมาบนโลกมนุษย์ ซึ่งการมาถึงของสิ่งมีชีวิตสุดประหลาดนี้ สร้างความสะพรึงกลัวให้กับผู้คนไม่น้อย พวกมันทำการชอนไชเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ ก่อนจะค่อยๆ กัดกินสมอง และเข้ายึดร่างคนคนนั้นในที่สุด แน่นอนว่าพวกมันแฝงตัวอยู่ท่ามกลางมนุษย์ธรรมดา แถมยังค่อยๆ เกาะกลุ่ม และสร้างองค์กรของตัวเองขึ้นมา โดยมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนให้มนุษย์ทุกคนกลายเป็นพวกเดียวกันกับมัน และยึดครองโลกใบนี้แบบชิวๆ แต่เรื่องก็ไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะหญิงโชคร้ายอย่างจองซูอิน โดนปรสิตชอนไชเข้าสู่ร่าง ในขณะที่เธอถูกทำร้ายในสภาพปางตาย มันจึงเข้าซ่อมแซมร่างกายของจองซูอิน เพื่อช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ ส่งผลให้ปรสิตตัวนั้นไม่สามารถยึดครองสมองของจองซูอินได้อย่างสมบูรณ์แบบ จองซูอินในตอนนี้จึงไม่ใช่ทั้งคนและไม่ใช่ทั้งปรสิต ซึ่งนี่กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอถูกตามล่าจากทั้งองค์กรลับของเหล่าปรสิตตัวร้าย และกองกำลังปราบปรามพิเศษอย่างทีม The Grey ของมนุษย์นั่นเอง และในที่สุดโชคชะตาก็นำพาให้ซูอินมาเจอกับซอนคังอูชายหนุ่มที่ตามหาน้องสาวที่หายตัวไปจากฝีมือของพวกปรสิต เรื่องราวของพวกเขาจะจบลงเช่นไร ทุกคนสามารถไปตามหาคำตอบด้วยตัวเองได้ที่ Netflix เลยนะ แต่บอกเลยว่าตลอด 6 ตอนของซีรีส์เรื่องนี้ มันเต็มไปด้วยความเข้มข้น ชวนลุ้น ดูเพลินจนหยุดไม่ได้ ถึงฟังเนื้อเรื่องเผินๆ เหมือนจะแอบเดาได้ แต่ยิ่งดูก็ยิ่งลุ้นจิกเบาะเพราะเรื่องมันมีการพลิกผันอยู่ตลอดเวลา แล้วยิ่งนางเอกของเราดันมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่โดนตามล่าจากทุกทิศทางจนมองไม่เห็นทางออก แถมซีรีส์ยังปูความน่าสงสัยให้กับตัวละครแต่ละตัวตลอดเวลา ซึ่งนั่นทำให้เราไม่อาจรู้ได้เลยว่า คนไหนมาดี คนไหนมาร้าย สิ่งที่เราคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ และคำตอบมันก็พลิกล็อกได้ตลอดเวลาจริงๆนั่นแหละ ที่เราชอบอีกอย่างคือซีรีส์เรื่องนี้เล่นกับความกลัวของมนุษย์ในปัจจุบัน ที่เพิ่งผ่านพ้นสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 มาหมาดๆทำให้เราสามารถเข้าใจความกลัวของคนในสังคม ความระแวงในโลกของซีรีส์ได้เลยแบบไม่ต้องเล่าปูอะไรให้มากมาย แถมมันยังทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเจ้าปรสิตมีการพัฒนาตัวเองและระบาดแบบในเรื่องจริง ๆ แล้วก็มันจะเป็นยังไงนะ คิดแล้วก็แอบขนลุกขึ้นมาเลย เนื้อเรื่องว่าปังแล้ว ในส่วนของงานภาพและงาน visual ล้ำๆ ก็ไว้ใจพี่เก่าได้เลย เราจะได้เห็นการดีไซน์ปรสิตอันหลุดโลก และซีนต่อสู้กับปรสิตสุดมันอย่างแน่นอน รับประกันความคลั่ง การันตีความเดือดโดยยอนซังโฮ ผู้กำกับ Train to Busan Peninsula และซีรีส์ Netflix เรื่อง Hellbound นอกจากนี้ยังได้รยูยองแจ ผู้เขียนบทเรื่อง Money Heist Korea มาร่วมเขียนบทด้วย เสริมทัพด้วยนักแสดงที่น่าจับตามอง ทั้งจอนโซนี นักแสดงคลื่นลูกใหม่ที่มารับบทจองซูอิน หญิงสาวที่ต้องมีทั้งความเป็นมนุษย์และปรสิตอยู่ในร่าง ซึ่งต้องถือว่าฝีมือของเธอก็ทำเอาเราเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยทีเดียว รวมไปถึงคูคุโยฮวาน นักแสดงหนุ่มมากฝีมือ ผู้มารับบทเป็นซอนคังอู ซึ่งก็ไม่ทำให้เราผิดหวังในการแสดงของเขาอีกเช่นเคย นอกจากนี้ยังมีอีจองฮยอนที่รับบทชเวจุนคยอง หัวหน้าทีม The Grey ขอกระซิบบอกเลยว่าบทบาทนี้จะทำเอาผู้ชมอย่างเราหายใจไม่ทั่วท้องแน่นอน ซีรีส์ที่ปังรอบด้านแบบนี้ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ทุกคนสามารถตามไปให้กำลังใจพวกเขาได้แล้วตอนนี้ที่ Netflix มีให้ดูทั้งหมด 6 ตอน ยิงยาวรวดเดียวช่วงพักเล่นสงกรานต์กันไปเลย ก่อนจากกันไป ถ้าไม่อยากพลาดเวลารายการเราลงคลิป อยากจะขอฝากทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดแชร์ ให้เพื่อนๆ ได้มาตามล่าปรสิตไปด้วยกัน แล้วรายการเลยชวนดู จะหาหนังมาชวนดูแบบนี้ทุกอาทิตย์แน่นอน รอติดตามกันได้เลย